ข่าวช่วงปีใหม่แต่ละข่าวนี่ก็ สะเทือนความรู้สึก โดยเฉพาะข่าวอุบัติเหตุ ซึ่งก็มีทุกปี นะ ก็เป็นหยังจังหลงปีใหม่กันปานนี้อาตมาก็บ่รู้นะ อันนี้ขออนุญาตขวางโลกแน่เถาะ หลงปีใหม่พากัน บางคนอาจจะมีเหตุผลว่าก็เพราะว่าหยุดงานช่วงนี้ การหยุดงานหลายๆมื้อนี่ก็คือเปิดโอกาสให้คน ได้ใช้เงิน ก็ได้กินได้เที่ยวนั่นล่ะ ได้ใช้เงิน นะ ก็บอกว่าเศรษฐกิจดี นะ เงินสะพัดเด้ นะช่วงปีใหม่นี่ใช้เงินจักพันจักหมื่นล้านก็ไปเบิ่งตัวเลขทางเศรษฐกิจ แต่ว่าตัวเลขความรู้สึกจิตใจ มันมีทั้งคนดีใจ ได้พบกันโตเป็นๆไปทำงานทำการอยู่ทางอื่น ก็ได้มาพบมาพ้อกัน อันนี้ก็ดีใจ แต่ว่าบางคนเดินทางมาบ่ฮอดบ้าน บางคนเดินทางกลับบ่ถึงที่เฮ็ดงานหรือบ่ถึงบ้าน อันนี้ก็เฮ็ดให้ เศร้าใจส่งปีใหม่ นะ เห็นข่าว ครอบครัวหนึ่ง7ศพเลยนะ ขับรถปิกอัพชนต้นไม้ ตาย7ศพ เด็กน้อยลูกฝาแฝด นอนตายในอ้อมกอดแม่ นะโอ้อาตมาอ่านข่าวคือบ่เบิ่งรายละเอียดเบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะ ก็เบิ่งแค่เห็นว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ รถชนต้นไม้ นะเสียชีวิต7ราย นะ อาตมานี่ บ่รู้นะความรู้สึกคือ เป็นหยังจังต้องโฮกันไปปานนั้น ถามอีหลีเถอะ เป็นหยังจังต้องโฮกันไปเป็นหยังจังต้อง ไปกันเป็นหมู่เป็นคณะเบิดไปเบิด โทษทีนะโคตรตระกูล แล้วไปก็บ่ดูแลกันดีๆมันมองมุมนึงนะ อันนี้มองแบบธรรมดา <coughs> บ่ได้มองแบบวิบากกรรม นะ ก็นั่นแหละเหตุผลก็ว่าหยุดงานตรงกัน แล้วก็เป็นโอกาสดี นะได้ไปโฮมไปร่วมกัน อีหลีแล้วชีวิตนี่มันหาเวลาไปพ้อไปเจอกันได้ มันสิไปพ้อกันเบิดวงศ์ตระกูล หรือไปพ้อกันคนละครั้ง สำหรับความรู้สึกอาตมา อาตมาบ่ได้ซีเรียสหรอก พ้อกันยามใดก็พ้อนะ เพราะว่าซุมื้อนี้เทคโนโลยีมันก็เฮ็ดให้พ้อกันซุมื้ออยู่แล้วนะ สิพ้อกันโตเป็นๆ ยามใดมีโอกาสก็จั่งพ้อก็ได้ บ่แม่นไปกันเป็นขบวนเป็นคณะ แล้วก็บางคนก็รอดปลอดภัย บางคนก็อุบัติเหตุเพศภัยเฮ็ดให้เกิดความเศร้าสลดใจนะ เบิดเวลาชีวิต ของขวัญอันล้ำค่าคือเวลาและความเข้าใจ เวลานี่ถือว่าเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด เวลาของชีวิตนี่สำคัญที่สุด แปลว่าเฮามีชีวิตมีลมหายใจอยู่นี่ เฮามีเวลา นี่ถือว่าเป็นของขวัญที่สุดยอดแล้วนะ ส่วนผลพลอยได้ สิ่งที่ตามมากับเวลาของเฮาที่มีอยู่นี่ ก็คือได้บำเพ็ญกุศล ได้ฝึกฝนลดละสิ่งที่เป็นกิเลสนะ ตั้งแต่กิเลสหยาบๆ นี่ล่ะ เอิ้นว่าสักกายะนี่ สักกายะนี่เพิ่นแปลไว้นะ หลวงพ่อโพธิแล้วว่าแปลแนวนี้นี่คนปฏิบัติบ่ได้หรอก แปลว่าเบิดโตเบิดตน เบิดโตเบิดตนนั่นก็เป็นพระอรหันต์พู้นแหล้วเนาะ นะ สักกายะ แปลว่ากิเลสหยาบๆ นะ สักกะนี่คือโตตนที่ใหญ่มาก เอาง่ายๆ เลย สักกายะนี่คือกิเลส ฆ่าสัตว์ เป็นคนคดโกงลักขโมย เป็นคนผิดลูกผิดผัวผิดเมียชาวบ้าน บ่สนน่ะ ผัวเผลอเมียเผลอเจอกัน นัดพ้อนัดพบกัน บ่คำนึงถึงลูกผัวเมียผู้ใด โกหกหลอกลวง เว้าเท็จ เว้าส่อเสียด คำหยาบ เพ้อเจ้อ แบบบ่คำนึงถึงศีลข้อที่ 4 เลย เป็นมิจฉาวาจา แล้วก็เสพสิ่งที่เป็นอบายมุขทั้งหมดนะ เล่นการพนัน กินเหล้า เมาเบียร์ เสพบุหรี่ เสพสิ่งเสพติดทั้งหลาย คือผู้ใดยังมีกิเลสหยาบๆ อยู่จั่งซี้ละ นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสักกายะนะ ให้มีความเห็นว่านี่เป็นกิเลสหยาบๆ สักกะคือโตเฮานี่ โอ้ โตเฮายังมีกิเลส ยังติดกิเลสหยาบๆ จั่งซี้อยู่เนาะ เห็นจั่งซี้ล่ะ แล้วพยายามปฏิบัติให้ได้ คันลดละกิเลสเหล่านี้ลงไปได้ โอ้ เซาฆ่าสัตว์ จิตใจเนี่ย ให้ฆ่าสัตว์คือเก่าเนี่ยนะ บ่ฆ่าแล้ว ให้ไปลักขโมยของคนอื่น บ่มีจิตสิคิดลักขโมยก็บ่มี มีผัวมีเมียอยู่แล้ว ให้ไปนอกใจสามีภรรยาของตนเอง แค่คิดก็ผิดแล้ว ให้ไปโกหกหลอกลวงคนอื่น ตลบตะแลงนะ กะบ่เฮ็ดตั๋วแบบให้มันเกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาอีหลี แต่ว่ามีคุณยายคนหนึ่งเด้ ไปเทศน์หว่างบ่กี่มื้อนี่ ลาวบอกว่ามันตั๋วเพื่อเอาตัวรอดก็มีอยู่ ว่าซั่น <laughs> ตั๋วอิหยังล่ะยาย ตั๋วหลานมัน <laughs> สิเฮ็ดจั่งใดสีดวงที่สี่สิสะอาด ว่าซั่น อันนี้ก็น่าคิดนะ ก็ต้องเบิ่งว่าการโกหกของเฮามันเรื่องใหญ่เรื่องรุนแรง เพราะการโกหกคือการบ่เว้าความจริง ที่มันเป็นเรื่องที่เฮาปิดบัง เฮาไปเฮ็ดผิดมาแล้ว เฮาปิดบัง ไปตั๋วผัวจั่งซี้เนาะ เอาโทษที ตั๋วเมียจั่งซี้เนาะ <laughs> อันน่ะ ติดเหล้าติดยานี่นะ คันเฮาเห็นจั่งซี้แล้ว เฮาลดเฮาละลงได้ การลดละลงได้นี่ล่ะ เอิ้นว่ามันเริ่มพ้นวิจิกิจฉา มันบ่สงสัยละ โอ้ นี่กิเลส กิเลสหยาบๆ นี่เอิ้นว่ากิเลสเบื้องต้น เอิ้นว่าสักกายะ กิเลสเบื้องต้นจั่งซี้ เฮาฝึก เฮาฝน เฮาลด เฮาละลงได้นะ มั่นใจเลยว่าเฮานี่บ่อยากกินเหล้า บ่อยากกินเบียร์อีกแล้ว แต่ก่อนเคยกินเคยติด อาตมาที่เอามาย้ำนี่เพื่อให้เบื้องต้นนี่ เบื้องต้น เพราะนั้นการละสักกายะเนี่ย มันต้องประกอบไปด้วยกันกับการเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์ คันศีลห้าบริสุทธิ์ก็แปลว่าสักกายะลดลง ปัญญานี่ ศีล สมาธิ ปัญญานี่ ปัญญาเฮาก็สิเห็นเลยว่า โอ้ กิเลสเฮาแต่ก่อนนี่เคยมี เอาเรื่องอบายมุขนี่แหละ สักกายะคือกิเลสหยาบ กิเลสอบายมุขนี่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผิดศีลห้านี่นะ เห็นว่ามันลดลงนี่ มัน โอ้โห มันมั่นใจอะ ถืกแล้ว บ่วิจิกิจฉาแล้ว บ่สงสัยเลย บ่สงสัยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บอกง่ายๆว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นปฏิบัติมาแล้ว แล้วมันเป็นกิเลสเบื้องต้น แต่คันไปแปลสักกายะว่าเบิดโตเบิดตน พ้นโตพ้นตน เพิ่นบ่ขีดเส้นใต้นะว่าโตตนระดับใด กิเลสมันก็คือโตตนทั้งนั้นล่ะ กิเลสหยาบ กิเลสละเอียด ก็คือโตตน โตตนแปลว่ากิเลส <laughs> อันนะ เพราะนั้นอนัตตาเนี่ย คือบ่มีโตมีตนเนี่ย บ่มีโตมีตนของกิเลสระดับใด แต่ก่อนนี่มันเป็นโตเป็นตนใหญ่มากนี่ฆ่าสัตว์เนี่ย ฆ่าสัตว์นี่มันเป็นโตเป็นตนใหญ่มาก นะ ต้องฆ่าซุมื้อเลย ฆ่าแบบบ่สะทกสะท้านเลย นี่เอิ้นว่าโตตนใหญ่หรือสักกายะ ซุมื้อเนี่ย บ่กล้าฆ่า นะบ่ฆ่าฆ่าบ่ได้บ่จิตใจมีเมตตา เห็นสัตว์ได้รับความทุกข์ความทรมานนี่ก็ลิตนสงสารแทบสิน้ำตาไหล ซอยได้ก็ซอยพุ่นล่ะ <coughs> นั่นเอิ้นว่าคนมีเมตตา คนเกิดจิตเมตตาแล้วสิไปฆ่าไปเบียดเบียน เมตตาหลายๆขึ้นนี่บ่กินฮอดสัตว์ มันเกิดปัญญาอะไรมันเห็นความเชื่อมโยงเห็นการเกี่ยวข้องกัน นะบ่แม่นเมตตาคือเว้า คำแผ่เมตตา ออกมาทางปาก อันนี้เมตตา โทษทีนะแต่ปาก <laughs> แต่ว่านี่ก็ บ่แม่นทิ่มแทงนะแต่เว้าให้คิด คิดแหน่ อันนะ บ่แม่นว่า <coughs> เอาก็แผ่เมตตาอยู่ นะแผ่อยู่แผ่ปากเว้าอะ แต่ใจยังบ่เมตตามัน ก็เว้าแต่ปาก นะ เพราะนั้นลดสักกายะ คือลดกิเลสหยาบๆคันเบิดกิเลสหยาบๆแปลว่าศีลห้าบริสุทธิ์ นี่เราเอิ้นว่าพ้นสักกายะ พ้นก็คือหลุดพ้นนั่นล่ะ ปฏิบัติได้ล่ะลดละมันเฮ็ดให้มันบ่มีกิเลสได้ นะ มันก็มั่นใจก็สิวิจิกิจฉานี่แหละ โอ้บ่สงสัยแล้วคำสอนพุทธเจ้า นะปฏิบัติจังซี่ล่ะ ลดละกิเลสแนวนี้ นะ ก็มั่นใจ นะสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา การปฏิบัติ จนเกิดการหลุดพ้น จากกิเลสหยาบๆได้จริงนี่แหละ เขาเอิ้นว่าพ้น เพิ่นเอิ้นว่าพ้นศีลพัตตปรามาส บ่แม่นปฏิบัติศีลแบบ รับศีลคืนศีลทรงศีล บางประเพณี รับศีลกันมื้อละ88เที่ยบ่โทษทีนะอีหลีนะนี่บ่ได้เว้า เกิน ไปเบิ่งงานพระเวทติล่ะ รับศีลแล้วรับศีลอีกเมาหัวทิ่มหัวต่ำอยู่ก็รับศีล เอาต้นกันไปถวายอ่ะ ต้นผ้าป่าต้นกันว่ารับเดี๋ยวก็รับเดี๋ยวก็ไหว้พระรับศีลอยู่หั่นล่ะ <coughs> ผู้ใดสิเถียงว่าบ่แม่น ภาคอีสานประเทศไทยเป็น นะ อันนี้บ่แม่นศีลพัตตปามาสซ้ำศีลพัตุปาทานเลย ศีลพัตตปามาสก็รู้อยู่ รู้ว่าคันปฏิบัติตั้งใจปฏิบัติเนี่ย มันก็ดีนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่ไหว ก็สีลัพพตปรามาสนี่เบิ่งเนี่ย 3 เดือนเข้าพรรษานี่ตั้งใจเลิกเหล้า พักตับพักปอด เลิกเหล้าเลิกบุหรี่ แต่ว่าพอออกพรรษาปุ๊บ บ่ทันพอฮ้องพอไห้ แล่นตำเหล้าตำเบียร์เลย <laughs> เห็นบ่ นี่เห็นบ่ นี่มันสีลัพพตปรามาส แบบนี้แหละสีลัพพตปรามาส ปฏิบัติศีลบ่เกิดผลนะ คือ 3 เดือนนี่คันปฏิบัติไปแล้ว โอ้ มันเห็นความสุข นี่ความสุขแบบพุทธนะ คือความสุขจากการลดละกิเลสลงได้ มันเห็นความสุข มันเห็นการที่เฮาเนี่ยบ่เป็นทาส คือบ่แม่นว่ากินข้าวแล้วก็ต้องแล่นหาบุหรี่นะ บ่มีเงินก็ต้องหาเงินมา หาเงินมาซื้อบุหรี่ซองหนึ่งก็บ่น้อยบาท โอ้ย เป็นทาสมันแท้น้อ กินข้าวแล้วก็ แหม คันสิเว้าพาดพิงหมาก็ <laughs> เอาว่า มันเป็นหยังจั่งเป็นทาสมันปานนี้ บัดทีนี้พออดไป 3 เดือน เฮ้ย มันดีเว้ย ปัญญาเริ่มเกิด ให้ปฏิบัติต่อ มันลดลงได้ ลดลงได้ นี่แหละเพิ่นเรียกว่าลดสักกายะ ลดลงได้ กิเลสมันลดลง ลดลง ลดลง จากติดเต็ม 100 นะ 3 เดือน เอ๊ะ มันลงมา มันอยากอยู่เด้ อยากหลายอยู่ นี่เว้าเป็นสภาพเลยล่ะ ความจริงเลย มันอยากหลายอยู่ แต่ว่าอดเอา อดไปเรื่อย อดไปเรื่อย เพิ่นจะว่าความอดทนเนี่ย เป็นตบะธรรมเผากิเลส ขันติปรมังตโปตีติกขานี่ ขันติความอดกลั้นเป็นตบะธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะ เพราะซั้นปีใหม่เนี่ย อาตมาก็เห็นว่า โอ้ย เวลาชีวิตของแต่ละคน คันไปเจออุบัติเหตุเนาะ เบิดเวลาเลยชีวิตเนี่ยนะ หรือคันเฒ่าคันแก่หลายแล้วก็เวลาก็เหลือน้อย เพราะนั้นของขวัญของชีวิตเฮาเนี่ยที่ดีที่สุดตอนนี้คือเวลาเนี่ย ของขวัญอันล้ำค่าเนี่ยคือเวลา และการลดละกิเลสได้ ตามฐานะ ตามความเพียรความพยายามนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เพิ่นอวยพรกันก็ให้มีความร่ำรวยนะ คนเฮาสิร่ำรวยเนี่ยก็ต้องเฮ็ดงาน หัวใจเศรษฐีว่าไงนะอุอากาสะ อุทานสัมปทาแม่นบ่ นะ ขยันหาทรัพย์ว่าซั่นเพิ่นแปล สิรวยก็ต้องหาทรัพย์ แต่ว่าขีดเส้นใต้เด้ ต้องขยันหาทรัพย์ด้วยความถูกต้องตามศีลตามธรรม ตามหลัก ที่พระเจ้าตรัสก็คือหลักสัมมาอาชีพ บ่แม่นรวยจากการขายยาบ้า รวยจากการโกง นะรวยจากการฆ่างัวขาย นี่เว้าตรงๆนะ รวยจากการผลิตอาวุธผลิตระเบิดนิวเคลียร์ขาย ผลิตรถถังผลิตปืนขายคืออเมริกานี่รวยจากการขายอาวุธ นี่พาดพิงอเมริกาเลยยกตัวอย่าง ขยันขนาดเลยขยันขายยาบ้า คือคันหาเงินด้วยอาชีพแบบนี้ก็ผิดหลักพุทธ โอ้ขยันกรีดยาง ขยันปลูกพืชปลูกผักขายเฮ็ดไร่เฮ็ดนา นะปลูกทำการเกษตร แห่งเฮ็ดแบบสะอาดปลอดภัยบริสุทธิ์ รักษาสิ่งแวดล้อมดีๆเยี่ยมเลยในชีวิตเนี่ย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าการผลิตอาหารขายเลี้ยงคนทั้งโลก มันเป็นกุศลหลาย มันเป็นบุญหลาย นะ อาหารเป็นหนึ่งในโลก คนเฮากินระเบิดบ่ได้ดอก <laughs> กินระเบิดก็ตายกินอาหารนี่แหละ รวย จักหมื่นจักแสนล้านก็กินอาหารคือเก่า นะแต่คนรวยเลือกกินอาหารที่ดีได้ แต่คนจนเนี่ยคนจนก็เลือกกินอาหารที่ดีได้ เฮ็ดกินเองไง แล้วบอกว่าโอ้คนรวยได้กินอาหารดี อาหารดีของหมู่เจ้าคืออาหารแบบใดอะ อาหารดีคืออาหารปลอดภัยไร้สารพิษ อาหารดีที่สุดคืออาหารบ่เบียดเบียนชีวิตผู้ใด คนจนก็ผลิตอาหารดีๆกินเอง เหลือก็ขาย นะ ขายได้เก็บเงินเก็บคำไว้ นี่แม่นบ่อุทานสัมปทา ขยันหาทรัพย์ หามาได้แล้ว ก็ฮู้จักใช้ บ่แม่นหามาได้10บาทใช้100บาทเลย ไปเป็นหนี้มาใช้อีกต่างหาก เอาจริงๆนะ โชว์ทรัพย์มากมายนะทั้งรถทั้งบ้าน เบิ่งเข้าไปลึกๆแล้วหนี้เต็มอยู่ <laughs> โอ้ยเนาะชีวิต นะ ก็ภายนอกก็ดูรวยดูหรู แต่ว่าภายในก็ แบบมันเป็นหนี้ แต่คันเฮาอยู่แบบพอดี นะ พอได้ กันแดดกันฝน มันบ่ขี้ร้ายปานนั้นดอกคนซุมื้อนี้ ว่าไปก็ได้ นะ อาชีพการงานก็เยอะ อาชีพดีๆก็มาก ปัญหาคือหาเงินได้แล้วมันใช้เงินบ่เป็น หาได้ 100 ก็ใช้เกิน คันหาเงินได้แล้วแค่ใช้มาซื้อกินอาหารนี่มันบ่ได้อิหยังนักหนาหรอก หามาได้แล้วก็ ใช้ เบิ่งเอาติล่ะใช้อิหยัง คันใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายหลายก็แน่นอน รักษาทรัพย์บ่เป็น ทรัพย์ที่หามาได้ นั่นสิเป็นเศรษฐีก็ต้องขยันเฮ็ดงานที่ถูกต้องชอบธรรม นะ ทำงานหาเงินได้หรือได้ทรัพย์อย่างอื่นก็แล้วแต่ ทรัพย์มันบ่แม่นแต่เงินอย่างเดียว นะ ได้ไร่ได้นาได้ข้าวได้อาหารได้หยังก็รักษาไว้ นะ ขยันหาทรัพย์ นะ รักษาทรัพย์ไว้ อุทานสัมปทาแม่นบ่ นะ ชักสิลืม <laughs> อุอา อนุรักขณสัมปทา นะ กะ กัลยาณมิตตา มันเชื่อมโยงกัน นะ คันมีทรัพย์ คันมีหมู่บ่ดี เดี๋ยวก็ชวนกันไปเล่นไพ่ เดี๋ยวก็ชวนกันไปเล่นการพนัน เดี๋ยวก็ชวนกันไปเที่ยวอบายมุข เป็นจั่งซั้นล่ะ เดี๋ยวก็ชวนกันไปเลาะ นะ ในเมืองก็เข้าผับเข้าบาร์แม่นบ่ คนติดเที่ยวนี่ มันติดอีหลีเด้ ติด มีเงินเท่าใดบ่ยั้งดอก นะ ทำงาน นะ ไปเที่ยวดึกๆ กลับมากลัวสิมานอน ผับปิดบาร์ปิดก็จั่งมานอน นอนบ่กี่ชั่วโมงต้องรีบไปทำงาน โทรมบาด อายุบ่เท่าใดก็เจ็บก็ป่วย แฮงกินก็กินแต่อาหารขยะเข้าไปอีก พักผ่อนก็น้อย กินอาหารก็กินอาหารขยะ ประสิทธิภาพ ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเสื่อมโทรมหมด นี่คือมนุษย์ที่ โทษทีนะ ปัญญาบ่หลาย <laughs> แม่อาตมานี่ก็ได้ เอา อันนี้ว่าอีหลีเด้ ว่าให้คิด นะ บ่ใส่คำโยมเบียร์ดอก ฟังเพิ่นเต บินบนเพิ่นเว้า เพิ่นเลียนแบบโยมเบียร์ บ่คือพอน้อยเลย เพราะว่าเพิ่นเตบินบนเพิ่น แหม คนละเอียดก็เดียเนาะ เว้าเพราะก็เดีย ไปเว้าแบบโยมเบียร์นะ สันดาน แต่ว่า โอ้โห เอาไปเอามาคำนี้เป็นคำแฮง แต่ว่าเอาไปเอามาบ่ค่อยแฮงแล้ว แต่คนจั่งหนึ่งไปเว้าบ่คือ แต่โยมเบียร์เว้าคือ อาตมาเว้าก็สิคือบ่น้อโยม บ่ค่อยคือปานใดมั้งเนาะ <laughs> นะ ก็ต้องมีหมู่ดี หมู่ดีนี่เป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์กัลยาณมิตตา นะฮะ แล้วสุดท้าย สมชีวิตตาขอสุดท้ายคือการเลี้ยงชีพ สมมาภาควรแก่ สำกำลังทรัพย์เฮาที่มี เนี่ยฮู้จัก กินฮู้จักใช้ ฮู้จักกำลังของทรัพย์กับของ นะอย่ากินเกินใส่เกินนั่นล่ะ ก็เป็นเศรษฐีส่วนตัวเนาะคน เศรษฐีนี่แปลว่าผู้ประเสริฐ นะกระดุมพี่นี่เฮาสิเคยได้ยินเด้ช่วงหนึ่งก็สิเอามาปลุกระดมกันมา สมัยคอมมิวนิสต์ พวกกระดุมพี่ว่าซั่นจนมีเพลงนะกระดุมพีกินแรงแบ่งชนชั้นว่าซั่น ชนชั้นชาวนาจึงต่ำลงว่าซั่น <laughs> เหยียบหยามชาวนาว่าป่าดงสำคัญมั่นคงคือความตายมันสิฆ่ากันตาย เอามาปลุกระดมกัน นะ เพราะนั้นข้อสุดท้ายหัวใจเศรษฐีก็สมชีวิตตา กะ ตั้งแต่ขยันหาทรัพย์ ได้ทรัพย์มาแล้วก็ ฮู้จักรักษา บ่แม่น บ่รักษาทรัพย์ที่หามาได้ นะ ก็มีหมู่ดี มีเพื่อนดี เพื่อนดีอย่างน้อยๆก็คือหมู่มีศีลห้าล่ะหมู่บ่มีอบายมุขเอาง่ายๆแล้วสุดท้ายนี่ก็ นอกจากรักษาทรัพย์ไว้แล้ว สุดท้ายก็ ฮู้จักกินฮู้จักใช้ใช้จ่ายแนวมันจำเป็น เก็บไว้ยามมีความจำเป็น อันนี้หมายถึงเงินคำนะหรือแม้แต่เฮ็ดนาก็เก็บเขาไว้ถ้ากิน ว่าง่ายๆว่าคนมีปัญญาเนี่ยก็ต้องคิด อนาคต คุณปฏิบัติธรรมแล้วคุณบอกคุณบ่สนใจอนาคต เว้ามันก็เท่นั่นล่ะ แต่ความจริงมันบ่แม่นหรอก นะ ผู้ใดสิดูแลชีวิตเฮาเฮาโตแล้วเฮาก็ต้องดูแลชีวิตกับของได้ พ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้อง ทุกคนล่ะสุดท้ายแล้วพอถึงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย ผู้ใดเฮาสิเพิ่งได้อีหลี นะนอกจากเพิ่งตัวเองเพิ่งตัวเองคือ เบื้องแรกเลยเด้พระพุทธเจ้าก็สอนให้มันเพิ่งตัวเองให้ได้ สิเพิ่งตัวเองได้ก็ ทำงานแล้วก็ต้องรู้จักเก็บ แล้วก็คบหมู่คบเพื่อนที่ดีแล้วก็ ยามเฮาสิกินสิใช้ทรัพย์สินที่เฮามี เฮาก็ต้องกินต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง บ่ประมาท บ่แม่นสุรุ่ยสุร่ายจักมื้อใดเฮาสิเจ็บสิป่วย นะเพราะนั้นนี่อวยพรกันว่าให้รวยให้เป็นเศรษฐี นะ เศรษฐีนี่ต้องเป็นคนมีศีลห้า <laughs> เศรษฐีแบบนางวิสาขานี่ นะเป็นเศรษฐีก็อุดมไปด้วยการให้ทานเสียสละ แต่ว่าอาตมาเห็นเศรษฐีซุมื้อเนี่ยมันก็ขี้โลภแท้ละ อันนี้กระดุมพี่นะเนี่ย ที่รวยทรัพย์หลายๆแต่รวยมาจากการโลภมาเนี่ย การเอาเปรียบเอารัดมาเนี่ยกระดุมพี่ว่ามันเศรษฐี เศรษฐีต้องเบิ่งนางวิสาขาเป็นตัวอย่าง นะ เพราะสั้นเนี่ย อวยพรอย่างใดก็อวยนั่นล่ะ แต่ว่าของขวัญอันล้ำค่าคือเวลาและความเข้าใจ ชีวิต <laughs> ต้องย้ำว่าความเข้าใจชีวิต ถ้าเฮาเข้าใจชีวิตแล้วเนี่ย เฮาก็รวยเท่านั้นล่ะ นะบ่มีเงินจักบาทเฮาก็เป็นคนรวยได้ จริงๆนะรวยแบบใดล่ะเอามันรวยอีกแบบนึง นะแต่คันมีทั้งเงิน มีทั้งทรัพย์ มีทั้งศีล คุณก็รวยเพอร์เฟกต์เลยล่ะสมบูรณ์แบบ เอารวยแบบนั้นบ่ล่ะ เอารวยแบบนั้นก็เยี่ยมเลยล่ะเนาะ นะก็ นี่เอาแบบธรรมะนะ บ่แม่นแค่อวยพรกันผ่านไปแล้ว3มื้อ5มื้อ ชีวิต <laughs> นะ จากชีวิตที่ว่า ม่วนสนุกสนานเพลิดเพลินนะกลับเข้าที่ทำงานเบิดสภาพ นะ บางคนกลับไปฮอดกรุงเทพแม่ต้องไปหาใส่หนี้ให้ แม่ไอ้ลูกแนวนี้เนี่ยเนาะ โทษทีนะคำว่าไอ้ลูกแนวนี้เนาะ นะ เอาละสมควรแก่เวลาแล้ว